มีเรื่องให้แซวกันยาวเลยล่ะค่ะ นนกุลโป๊ะเต็มๆ รู้แล้วทำไมกดไลค์รูปแม่แอฟทักษอรในไอจีไวจัง ความรักในตอนนี้เรียกได้ว่าหวานฉ่ำแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกตลอดกาลอย่างแอฟ ทักษอรกับพระเอกหนุ่มหน้าใสนนกุลชานนท์ ที่หลังจากที่ฝ่ายชายนั้นได้ออกมายอมรับว่ากำลังคุยๆกันอยู่ ก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ และสถานะในตอนนี้เหลือเพียงคำว่าแฟนเท่านั้น และสำหรับนนกุลนั้นเป็นผู้ชายที่ใส่ใจแบบสุดๆ เพราะไม่ว่าแอฟจะโพสต์รูปหรือโพสต์คลิปอะไรก็มักจะเข้ามากดไลค์คอมเมนต์เป็นคนแรกๆอยู่เสมอ เรื่องที่เจ้าตัวนั้นโดนแฟนคลับแซวอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดในโลกโซเชียลนั้นก็มีการพูดถึงโทรศัพท์ของแอฟและนนกุลค่ะ หลังจากที่มีคนตาดีสังเกตเห็นคลิปวันเกิดน้องพีเจที่แม่แอฟนั้นได้เอาโทรศัพท์มือถือใส่ไว้ที่ด้านหน้าของกระเป๋ากางเกง และในงานวันเกิดของเพื่อนแม่แอฟนั้นหนุ่มนนกุลที่กระเป๋ากางเกงก็มีมือถือของแม่แอฟอยู่ด้วยล่ะค่ะ ชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์อาทิ เราสังเกตมาตั้งแต่เช้า พยายามคิดว่ากระเป๋าเงินไหมในกางเกง แต่พอเห็นของแอฟก็แบบ เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงนะ เราก็สังเกตอยู่ ก็ยังคิดในใจว่าผู้ชายที่ไหนเอากระเป๋าสตางค์ใส่ไว้ข้างหน้า ปกติกระเป๋าสตางค์นั้นต้องอยู่ข้างหลัง แอดเก่งมากไขข้อข้องใจได้แล้ว เวลาอยู่กับแฟนโทรศัพท์ไม่จำเป็นต้องใช้ก็งี้แหละเนอะ อะไร มีเรื่องให้เซวยาว เสียงพี่หนุ่มว่าไว้ เป็นกระเป๋าสตางค์หรือเปล่าคะ พยายามข่มใจตัวเอง เพื่อหยุดความฟินในตัวเอง เป็นว่าเดี๋ยวรอสัมภาษณ์รอบหน้า ให้นักข่าวเขาไปรุมสัมภาษณ์เรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ